สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Welsh Open สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือก ณ เมือง Barnsley ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันยี่สิบสี่ แกรี่วินสัน เอาชนะมาร์ตินโอดอนเนล เก้าต่อสี่ เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม แกรี่วินสัน เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสน ปอนด์ รองแชมป์ สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ส่วนผู้ที่ตกรอบแรกไม่มีเงินรางวัล ผลแข่งวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบคัดเลือกใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม แกรมดอตเอาชนะโอลิเวอร์ไลส์ สี่ต่อสาม เฟรม แกรมดอตผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับจอห์นฮิกกินส์ หยวนซื่อจุนเอาชนะอาเมียซาโกส สี่ต่อศูนย์ เฟรม หยวนซื่อจุนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับโจเย่หลง เจมี่คลาร์กเอาชนะหลุยส์ฮีสโคต สี่ต่อสอง เฟรม เจมี่คลาร์กผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับรอนนี่โอซูลิแวน หวังยู่เฉินเอาชนะมาร์ตินโอดานเนล สี่ต่อศูนย์ เฟรม หวังยู่เฉินผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับโรเบิร์ตมิลกินส์ สแตนมูดี้เอาชนะแอนโทนีแฮมิลตัน สี่ต่อสาม เฟรม สแตนมูดี้ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์คอัลเลน ซันเดอร์สันแลมเอาชนะอัลฟี่เบอร์เดนส์ สี่ต่อสอง เฟรม ซันเดอร์สันแลมผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแบร์รี่ฮอว์กินส์ ริกกี้วอร์เดนเอาชนะอาร์เตมิสซิซิน สี่ต่อสอง เฟรม ริกกี้วอร์เดนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแมทธิวเซลต์ สกอตโดนัลสันเอาชนะจิมมี่ไวท์ สี่ต่อสาม เฟรม สกอตโดนัลสันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับอูอี้เจ๋อ โจโซคูเปอร์เอาชนะเบนบูลัสตัน สี่ต่อสอง เฟรม โจโซคูเปอร์ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแจ็คลิซอสกี้ ซูซือเอาชนะบันซูลีเวส สี่ต่อสอง เฟรม โดยในเกมที่สาม ซูซือแทงแม็กซิมัมเบรกครั้งที่สาม ในระดับอาชีพ และเป็นครั้งที่ สองร้อยสิบสาม ของทำเนียบผู้แทงแม็กซิมัมเบรก ซูซือผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับสตีเฟนแม็กควาย ฟอเรนนุสเซลเอาชนะหลิวฮองยู สี่ต่อสาม เฟรม ฟอเรนนุสเซลผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับมาร์คเจวิลเลียมส์ มาไห่หลงเอาชนะโจเพอร์รี่ สี่ต่อสอง เฟรม มาไห่หลงผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ เบนเมอร์เทนส์เอาชนะ เอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh สี่ต่อสอง เฟรม เบนเมอร์เทนส์ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับไบรอันเดย์ โรลี่ทอร์เอาชนะอารันฮิล สี่ต่อสอง เฟรม โรลี่ทอร์ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับอาลีคาร์เตอร์ ฟานเซงอี้เอาชนะแอนดิวพาเกต สี่ต่อสอง เฟรม ฟานเซงอี้ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับฮอสเซนวาฟาอี จอร์แดนบาวเอาชนะกงเฉินจือ สี่ต่อสาม เฟรม จอร์แดนบาวผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับเดวิดกิลเบิร์ต แมทธิวสตีเวนเอาชนะฮามัดมีอา สี่ต่อหนึ่ง เฟรม แมทธิวสตีเวนผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับแจ็คโจนส์ มาโกฟูเอาชนะเดวิดเกส สี่ต่อศูนย์ เฟรม มาโกฟูผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนไปพบกับไคเลนวินสัน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบหกสิบสี่คนรับเงินรางวัล สามพันสี่ร้อย ปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสองร้อย บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบคัดเลือกสองรับเงินรางวัล หนึ่งพัน ปอนด์หรือประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาท ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม สู้สื่อในนัดที่เอาชนะบาซูลิเวส สี่ต่อสอง เฟรม รอบคัดเลือกสอง เป็นการแทงแม็กซิมัมเบรกครั้งที่สามในระดับอาชีพของตัวเอง และเป็นครั้งที่ สองร้อยสิบสาม ของทำเนียบผู้แทงแม็กซิมัมเบรก โปรแกรมถัดไปสนุกเกอร์รายการ Welsh Open สองพันยี่สิบห้า รอบมือวางโต๊ะหลัก ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวเนลเคมลู เมืองดัตเดโน ประเทศเวลส์ ไฮไลท์สนุกเกอร์วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบมือวางโต๊ะหลักใช้ระบบ สี่ในเจ็ด เฟรม เวลาตีสอง หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham พบดิแลน เอมเมอรี่ ประวัติที่ผ่านมาเคยเจอกัน สี่ ครั้ง ต่างฝ่ายต่างชนะคนละ สอง ครั้ง ล่าสุดเจอกันในรายการสนุกเกอร์ชูตเอาท์ สองพันยี่สิบสี่ รอบสามสิบสองคน หมู ปากน้ำเอาชนะไป ห้าสิบต่อแปด แต้ม ผลงานในรอบปีที่ผ่านมา หมู ปากน้ำลงแข่ง สามสิบแปด นัด ชนะ สิบเก้า แพ้ สิบเก้า ครั้ง ดิแลน เอเมอรี่ ลงแข่ง สามสิบห้า นัด ชนะ สิบแปด แพ้ สิบเจ็ด ครั้ง เทียบเคียงฟอร์มการแทงที่ผ่านมา สถิติในการเจอกัน และผลงานในรอบปีที่ผ่านมาของทั้งคู่สูสีกันมาก อยู่ที่ใครจะนิ่งกว่ากัน และงัดฟอร์มเก่งได้ออกมาก่อนกัน คนนั้นมีสิทธิ์ชนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ